สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้กับอร่อยลั่นทุ่ง channel ค่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะอร่อยลั่นทุ่งก็มีสมุนไพรเนาะค่ะมาฝากพี่น้องอีกคือเก่าค่ะค่ะสมุนไพรที่อร่อยลั่นทุ่งถืออยู่นี่เนาะค่ะจะเป็นนะคะต้นลูกไตใบค่ะพี่น้องซึ่งช่วงนี้เนาะค่ะกำลังงามเลยค่ะพี่น้องอ่าช่วงนี้หมากก็หล่นเด้อค่ะหาได้ที่แบบสวยๆก็ได้ประมาณนี้ค่ะซึ่งสรรพคุณของเรามื้อนี้ช่วยหยังได้แหน่เนาะค่ะบอกเลยเด้อค่ะว่าการเฮ็ดสมุนไพรเราต้องเอาทุกส่วนของลูกไตใบค่ะโดยการนำนะคะต้นลูกไตใบทุกส่วนประมาณกำมือหนึ่งนะคะพี่น้องเอาไปต้มในน้ำลิตรหนึ่งต้มเขียวเด้อค่ะต้มเขียวจักสิบนาทีเด้อค่ะพอสิบนาทีแล้วเนาะค่ะปิดแก๊สแล้วก็มาตรองเอาตั้งแต่น้ำของเขานะคะนะสังเกตเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องว่าน้ำของเขาจะเป็นสีเหลืองๆอ่อนๆค่ะพี่น้องซึ่งเป็นน้ำสมุนไพรชั้นดีเยี่ยมค่ะพี่น้องซึ่งนะคะเราจะตรองเอาตั้งแต่น้ำสมุนไพรเด้อค่ะพี่น้องเด้อการกินสมุนไพรนะคะกินจั่งใดบัดติกินมื้อละสองเทื่อก่อนอาหารเช้าแลงค่ะพี่น้องกินต่อเนื่องนะคะ เจ็ดถึงสิบสี่ วันค่ะโดยสรรพคุณของเขาช่วยหยังได้แน่ค่ะพี่น้องบอกเลยเด้อค่ะผู้หญิงท่านใดเด้อค่ะที่เป็นตกขาวนะคะบ่ควรพลาดค่ะใส่สูตรนี้เลยค่ะให้กินมื้อละสองเทื่อต่อเนื่อง เจ็ดถึงสิบสี่ มื้อค่ะแล้วก็เนาะค่ะนอกจากนั้นเขายังช่วยบำรุงสายตาลดน้ำตาลในเลือดล้างพิษในตับมะเร็งตับนะคะพี่น้องเป็นอาหารตับนะคะผู้ใดเป็นเกี่ยวกับหมู่นี้นะคะไปหามากินด่วนไปหามาต้มด่วนค่ะโดยการต้มเอาทุกส่วนเด้อค่ะพี่น้องเด้อน้ำสีเหลืองทองเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ